สวัสดีครับ วันนี้แนะนำการ์ดเนาะนะครับ เป็นการ์ดของญี่ปุ่นนะครับนะญี่ปุ่นนะครับ เป็นการ์ดของเจลีกนะครับ อันนี้เป็นการ์ด Uniform Number นะครับ อันเดรส อิเนียสตานะครับ จากวิเซลโกเบนะครับนะเป็นการ์ด Uniform Number นะครับ เป็น insert นะครับอันนี้ที่เป็นลายๆเนี่ยผมเป็นลาย sleeve นะ กับเป็นลายของ top load นะครับนะในสภาพการ์ดเนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับนะ อันนี้ที่เป็นลายๆเป็นลอยๆเนี่ยอันนี้เป็นมาจากอันนี้นะพวก sleeve นะครับพวก top load นะครับ มุมค่อนข้างคมนะครับใบนี้ไม่ run แต่เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยแล้วก็หายากนะครับ เพราะว่ามัน เป็นของเจลีกนะครับในการ์ดปี 2020 นะครับนะ นี่นะครับมันก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใบนี้นะครับสวยงามมากนะครับ Uniform Number Andres Iniesta ครับผม